สวัสดีจ้า วันนี้ลิงซี่ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ฝรั่งถามหนูว่ามึงบ้าปะมึงใส่เสื้อแขนยาว ก็หนูกลัวหนูดำนะ นี่ไงร้านไอติมใครจำได้ ชอบมาซื้อกับพักกระพงอยู่บ่อยๆ อากาศดีไหม ดี Hoeveel graden nou?
Kijken. eenentwintig.
Eenentwintig ยี่สิบเอ็ดองศา ฝรั่งบอกร้อนสิตาย ถามว่าหนูร้อนไหมหนูก็ร้อนแหละ แค่หนูไม่อยากดำ นะ เราก็จะกำลังจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟนะคะ ดูหนูไปก่อน อย่าเพิ่งเบื่อหน้าหนูนะ <laughs> เจอทุกวันทุกวันจริงไหม จะไปธุระเรื่องโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ ก็ที่จริงแล้วมันก็พรุ่งนี้แหละ แต่ว่านัดนัดนัดช่วงเช้า เก็กไม่สวน
Ik jou.
เฮีย
Was in die auto aan het kijken op dat zo.
อ๋อ is your your
In het gras
แอกวะ
Ja.
Wanneer ga je nieuw die, die auto halen?
Donderdag.
Donderdag. อืม แต่อันนี้เขาตัดไปแล้วนะ ที่จริงเขาจะเลี้ยงพวกวัวพวกอะไรตรงนี้อ่ะหนูให้ดูข้างหน้าดีกว่าเนาะ จะได้ อ่ะ ดูผู้หญิงคนนั้นสิ เขาคือใครนะคะ บ้านดีอะ อาร์ตบักฝันขับรถเร็วเถอะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆด้านของหนูนะ ที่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  ที่ที่หนูอยู่ ที่ที่หนูอยู่ก็คือ มันจะอยู่คล้ายๆแบบ บ้านนอกมาก ต้องใช้คำว่าบ้านนอก ชนบท ดีนะ ดีนะ หนูชอบ หนูชอบ ส่วนนู้นก็จะเป็นตรงที่เขาชอบเดินกันนะคะ ก็เราก็ไม่ต้องนั่งรถบัสไปเอง จริงไหม มีค่าเท่ากันแหละ เขียวอยู่เลยเนี่ย อยู่ตรงนี้ ตรงนี้พอดีเลย <laughs> จุดนั้น นี่ มีความรู้สึกว่าตัวเองดูดีดูสวยขึ้นมา <laughs> หย่องเจ้าของก็เป็นเด้อบัดนี้เฮ้ยงึดไหล มาพาทุกคนไปเที่ยวจ้ะ เบิ่งข้างนอกไปเนาะ อันนั้นผักเสียนบ่ ผักเสียน เบิ่งเนี่ย ขนาดบ่ได้ออกไปไสได้อยู่แต่อยู่แต่ในเรือนเบิ่งหน้าข้อย ไอ้ตุ่มๆผื่นๆเนี่ยหนูแพ้ไอ้ ว่านหางจระเข้ดูดิแค่ว่านหางจระเข้ก็แพ้ทุกคนจ้า เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่ก็ตรงสถานีรถไฟ เบิ่งซิวก็ขึ้นเนี่ย ดำเม็ดเลยอยู่เอาบ่ออกอยู่นั่น ยิกบ่เป็น ดังกับแมบๆโอ้ย หาความงามบ่มีดอกจ้ะ เป็นเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกอีหลี แต่หนูร้องเพลงให้ฟัง ถึงยากจนไม่มองคนเยียนเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร รวยจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน แต่นี้ฝรั่งถามว่ามึงบ้าปะมึงใส่ ฝรั่งถามหนูว่าเป็นยเค้กว่าสัน ฟัน เอ่อ in Limburg ja heb die erken van museum maar ik denk in Valkenburg toch?
Maastricht.
Maastricht? Stond ik
Heerlijk, heerlijk ook, heerlijk.
Heerlen heb ook museum. Waar?
Ja, waar. Bij, uh, ja, dat is zo'n stenen, hè, van, van uh, archeologie. Ik zie alleen maar rotsen staan van vroeger. Die streek heb je wel, weet ik wel.
Nee, daar komt de, die, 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 die vriend, vriendin van mij, ja, ze, ze nu is voor, voor de eh, eh, vakantie, zeg maar. En ze zoekt uh, alleen maar museum om te kijken waar en ergens, ze heeft toerist, zeg maar.
Ja.
En daarna ze gaat naar Parijs.
Weet je zeker Sebastian?
Maastricht. Nee, omdat ik zeg, ik, ik, ik zeg als zij, als zij komt in Limburg, ja.
Ja.
Ik wil komen om te goede dag zeggen of uh, omdat wij, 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 wij kind dat is uh, close, hoe noem dat? เออช่างมันเถอะเออกูพูดไม่ถูก <laughs> จะบอกมันว่าคุณทวดอ่ะจะมาเที่ยวถามมันว่าไอพิพิธภัณฑ์แถวนี้มีไหมอะไรเงี้ยอืมจะได้บอกคุณทวดถูก <laughs> คุณหลานก็ไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้ไปตามหาไอ้ทุยก่อนเราจะไปตาม <laughs> โอ้ยน่ะปากกระแตกมันเนอะนาก็เป็นฝ้าอยู่แต่ในเฮือนเนี่ยอุ้ยดูดิเดี๋ยวเขาเกี่ยวแล้วดิเดี๋ยวเขาก็เกี่ยวให้หญ้าไอ้เอามันข้าวอะค่ะข้าวเห็นไหมเหลืองๆที่นี่ก็เหมือนจะเป็นประเทศฮอลแลนด์นี่ก็คือเป็นประเทศที่อยู่ใต้น้ำนะทุกคนอันนี้เท่าที่หนูรู้มานะหนูไม่สามารถพูดได้หรอกเนี่ยสังเกตเลยเราจะอยู่ใต้ภูเขากันมากแล้วคนแถวนี้เขาเขาจะเขาจะทำไร่อะค่ะถ้าเป็นบ้านเราก็ทำไร่เลยเนาะให้ดูได้อย่างนี้เลยได้ปะก็ดูเอาถ้าหนูนั่งรถบัสมาหนูก็มานั่งตรงนี้แหละค่ะนั่งมาอย่างนี้อากาศกำลังดีอากาศกำลังดียี่สิบกว่าองศาฝรั่งถอดผ้ายางอยู่ <laughs> อุ้ยขอหัวหล่อเลยเด้อถ้าเป็นรถบัสมันจะเลี้ยวไปตรงนี้ถ้าเป็นรถบัสจะเลี้ยวไปซอยนี้แต่เรามาด้วยด้วยรถส่วนตัวเราก็เลยขับตรงไปจ้ะเที่ยวเที่ยวเบยเที่ยววะสิ <laughs> ไม่ต้องคิดถึงหนูนะเบยเบยเบยปะปันกล้าพูดมากที่จริงแล้วแว่นตัวนี้มันมันไม่ใช่แว่นของหนูนะเป็นแว่นของอีฟานมันเป็นแว่นสายตา แต่ว่าหนูชอบตรงไหนชอบตรงมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนอะไรเนี่ย คือเหมือนกับ มันกันแสงอะค่ะถ้าอยู่ในบ้านมันก็จะเป็นเหมือนแว่นสายตา หนูว่าต้องไปตัดแว่นเอง อุ้ยเหนียงก็ขึ้นอ้วนอะไร ว้า ว้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้วนคักอ้วนแน่ เด็กสมบูรณ์ไปละ